สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ เราก็มีเอ่อเรื่อง จะลองมาทำดูนะคะ ทุกคนว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะใช้ชีวิตหนึ่งอาทิตย์นะ ไปทำงานนะคะหกวันด้วยเงินห้าร้อยบาท ทุกคนว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอะเราอยากลองทำดูนะ ถ้าเราทำได้นะทุกคน เราน่าจะมีเงินเก็บเหลือเยอะเลยอะ ลองดูไหม เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ แล้วลองมาดูนะ ว่าในห้าร้อยบาทน่ะ เราจะอยู่ได้ไหมในหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราว่านะ เราเริ่มต้นด้วยการที่เราอ่ะ จะห่อข้าวไปกินทุกวัน เนาะดีไหม ดีปะทุกคนว่าดีปะเราจะห่อข้าวไปกินทุกวัน เราก็จะได้กินแค่ข้าวเที่ยงที่ทำงาน แล้วก็ข้าวเย็นกลับมากินที่ห้อง เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารวัตถุดิบกับข้าวมาไว้ทำกันดีกว่าทุกคน ไปปะไปไหม ไป ไปตอนนี้เลย เราซื้ออะไรก่อนดีคะ
เนี่ยเอากินอะไรซื้อผักได้
ซื้อผัก
ซื้อพริก
ซื้อหมู โอ้ เห็ดเข็มทองไหมพี่ อุ้ยนี่ เอาอันนี้เลย เห็ด สิบเก้าบาทเองอะ
เอาดิ
อ่ะ กินได้สามวันเลย
เอาแล้วหนูจะกินทุกที่มันจะไม่อืด
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย กินได้ กินคนเดียว ผักกาดขาวหนึ่งหัว
เอาแน่น
อ่าแน่นๆ อันนี้แน่นๆไหม
ๆแน่นไม่ได้หรอ ได้อยู่
นี่เราได้ละสองอัน
ต้องช่างก่อน คุณช่างน่าจะไม่ยี่สิบห้าก็ยี่สิบเก้านะซื้อ
ต้นหอมขึ้นช่ายแพ็คละยี่สิบห้านี่
ใช่
นี่ไง
ต้นหอมขึ้นช่ายรวมกัน
ต้นหอมบอกขึ้นช่ายอยู่ไหนวะ มีเหรอ อ๋อ นี่ นี่ ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะ
ช่างอย่างเอาผักอะไรอีกไหมครับ
ไป เอา
ไม่ทำกับข้าววันหลังครับ
ผักบุ้งไหม ผักบุ้งไหม พี่ นี่ โอ้โห สิบเก้าบาท
เอาไหม อยากกินไหม
ก็กินได้
เอาหมูทอด
พี่ผัดได้ไหม
นะ ใส่หมูมันก็ได้แบบ
งั้นเอาใส่ผัดคะน้าดีกว่า ยี่สิบห้าบาท นี่
ได้แล้ว
ยี่สิบแปดบาท
ยกเร็วไป
เออ น่ารัก
นะ
เราไปหากระเทียมกันทุกคน โห ถุงใหญ่จังเลยอ่ะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่เหรอ
แค่หนู
เท่าไหร่คะ
เก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาท
นี่จะออนอย่าง ใหญ่สามเจ็ดเล็กอร่อยกว่า
เอาอันนี้
นี่สี่สิบห้า
งบน้อย
วันนี้จะสวยสุดแล้ว
อืม เอาหมูสามชั้นสไลด์ด้วย
อันนั้นขึ้นโล
อันนี้ครึ่งโล นี
ก็ส่องร้อยรวมกันพอดี
โอ้โห หมู เดี๋ยวให้พี่ตักให้
มือจับไปเลย
ค่ะ
พอไหม
อ๋อ นี่เท่าไหร่ เก้าสิบบาท อันนี้ หนึ่งร้อยห้าบาท
แล้วแต่หนูเอาครับ
เอาไข่หนึ่งอัน
แล้วครับ
แมคโคร
อ๋อ นี่ถูกกว่า
อะไรอ่ะ
ยี่สิบเก้าบาท
เอาดิ เน้นถูก มันบูดเปล่า
สองอันเลย จะบูดทำไมราคาพิเศษ
แพ็คสิบฟอง เค เอฟ ซี เหรอ ไม่ใช่
เค ซี เอฟ
เค ซี เอฟ
เอาสองอันเลย
เอาอันนี้ เอาสองอันเลยเหรอคะ
เอาก็มันถูกเนาะ
โอเค ไป โอ้ยทุกคนขนมน่ากินจังเลยอ่ะ โห น่ากินจัง อดใจไว้ก่อน เฮ้ย ขอกินอันหนึ่งนะ นี่ ไปจ่ายตังกันดีกว่า นี่ โอ้โห
ยังค่ะ
มาหนูถือเองก็ได้ค่ะ
อันนี้ตัวเองนะ
เออถือเอง
ไก่อยู่นี่ไง
ไข่ยิงแล้วคะน้ายิงแล้ว ต้นหอมขึ้นช่าย เห็ดเข็มทอง หมู
รบกวน
เสร็จแล้วนะทุกคน ไป กลับห้องกันดีกว่าเรา สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าห้าร้อยของเราอ่ะ จะได้อะไรบ้าง นี่เราได้ผักมานะ ยี่สิบแปดบาทนะคะ แล้วก็นี่เลย ตั้งโอกับต้นหอม ยี่สิบห้าบาท แล้วก็มีนี่ ผักคะน้า ยี่สิบห้าบาท เห็ดเข็มทอง สิบเก้าบาท นี่เราซื้อกระเทียมมานะทุกคน ยี่สิบเก้าบาท แล้วก็มีหมู โอ้ นี่หมู มี หมู มีสามชั้นนะทุกคน แล้วก็มี หมูบด แล้วก็มีเนื้อหมู โอ้ แล้วก็นี่ทุกคน ไข่ไก่ อันนี้เราซื้อลดราคานะคะ ยี่สิบเก้าบาท เราซื้อมาสองอันเลย นี่ แล้วของแถมในคลิปนี้ก็คือ นี่เลย ขนมปังค่ะทุกคน กับอันนี้ เกินมานะ นี่หนึ่งอัน นะคะ อ่าทุกคน ซึ่งทั้งหมดมันราคา ห้าร้อยยี่สิบสี่ บาททุกคน ลองมาดูนะ ว่าเราเนี่ย หนึ่งอาทิตย์นะคะ เท่านี้จะพอ กินหรือเปล่านะ ไปตามดูเลยค่ะ นี่ทุกคน แล้วเราก็ซื้อกาแฟมาด้วยนะ ห้าซองนะคะ ยี่สิบบาทนะคะทุกคน ทุกคนเราก็ไปซื้อของมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เก็บของเข้าตู้เย็นอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เราจะทำเมนูอะไรไปกินที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี้ยกับข้าวของที่เราซื้อมาในงบห้าร้อยนะคะ จะพอให้เราไปทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋อ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะ